ท้ายที่บ้านหลังนะจะไป
ทุกคนวันนี้อีฉันต้องปลอมตัวเป็นสายสืบสายลับจับแพะเล็ก เพื่อไปดูว่ามันหนีไปบ้านไหนบ้านเล็กบ้านใหญ่นะคะ ทุกคนวันนี้อีฉันต้องเหนื่อยอีกแล้วนี่
ไปไหน ดู ไปไหนคะ เที่ยวน้อยลาว เที่ยวน้อยลาวเซม ติ๊บเที่ยวน้อยลาวลูก อืม มาเซมละครับบางเทียนน้อยลาวหิวเลยอะลูกอะไรมายางดังเป้ตะมา เซ็บ ไหนไหนเปล่า ทุกคนคอยจับตาดูดีๆนะคะสองตัวนี้จะไปไหนอีก คนสองตัวนี้ทำเนียนอีกแล้วนะ ทำเนียนอีกแล้วนะคะ ติ๊บกับเซม พอได้ที่จะหนีไปหาบ้านอื่นค่ะเราต้องไปตาม ไปตามกลับมาทุกคน ดูดูหน้า กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน เราต้องหานี่ค่ะ นี่คือโบ้งโต ไว้ตี แม่ ดูนะคะทุกคนดูไปยืนทำเท่ทำหล่ออยู่นี่นี่มายืนทำหล่ออยู่บนขอนไม้นี่เองนี่นะคะ ตัวนี้มันร้ายกาจแกนนำ เฮ้อแต่ละเด้ และนี่นะคะยังไม่จบพฤติกรรมของแกนนำเขาให้กินหญ้ากับเพื่อนก็ไม่กินนะคะดูดีๆนะคะสังเกตดูดีๆทุกคนยังทำตัวอย่างแพะสายลับนะเห็นนะนะคะไปทำไปกะลิ้นกะเหลี่ยแถวบ้านชาวบ้านอีกนะคะทุกคนไปเล่ว่ามันทำอะไรทุกคนที่ตามวันนี้จะตามทั้งวันเลยนะคะให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย แล้วเรามาแลกันว่าระหว่างอีฉันกับแพะนั้นใครจะสลบก่อนกันนะคะนี่เจอแล้วค่ะคู่ขาประจำของเขาเพื่อนบ้านมาทุกวันมาตั้งแต่รุ่งสางตั้งแต่หกโมงเลยนะคะฉีกคอกแหกคอกมาเพื่อจะมาหาบ่าวบ้านนี้นะคะเออแต่ละวันปวดหัวนี่ไปทำสะเงาะสะแงะไปสำเรเฮเขาอีกนี่ดูดูไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่ได้ชอบอะไรเนี่ยค่ะต้องไล่กลับยิกกลับบ้านเลยนี่นี่ดื้อมากทุกคนดูท่าเดินเอ้ยเออระเหยลอยใจเพราะไม่ยอมกลับนะคะแต่เดี๋ยวนี้ค่ะมาสมทบอีกอีตาเซมเนี่ยเออไม่ใช่ค่ะอีตาติ๊บเนี่ยค่ะก็ ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ เออ ดูสิแต่ชอบยืนอยู่ที่สูง ชอบยืนให้มันเท่ให้มันหล่อให้มัน เออรอยให้สาวดูนะคะ ดูดูดูมันดูมันนี่นี่นี่ชอบปีนผาสูงนี่ รอยทำเท่ดูดูอ้อผมแท้หาว่าบิงปังบิงปังอ่ะทีนี้ก็มาสมทบกันสองตัว เราจะไล่กลับไปค่ะไปยุ่งวุ่นวายแพะเพื่อน ดูนี่นะคะ ตัวเล็กสองตัวไม่สมเป็นตัวเล็กค่ะ นี่นี่นี่ดูวิ่งนะคะ อีฉันก็วิ่งสู้ชีวิตไม่ยอมนะเนี่ย เดี๋ยวดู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 มันดูมันกระโดดทุกคนเออตีลังกาก็ไม่สนนะคะ เออขอให้ได้ยินเสียงดิฉันวิ่งตูดสั่นไปเลย เนี่ยไอคนนี้ก็ตามเหลือเกินค่ะ ตามอย่างเดียวไม่ได้ดู อะไรดูฟ้าดูตะวันเลย เอาเอาไถลงมาปรูดตุ๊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 ดหันกลับมาที่สองตัวหัวขนแสนซนนี่นะคะ ไล่ไปแล้วกลับมาอีก เออ มาปรึกษากันต่อว่าเอาไง นี่แก เอาไงเขาจะไล่เรา แต่เราจะไปเที่ยว เอาไงดี มึงกลับสิ กลับไหม ไม่เอา เออ นี่ไง สมน้ำหน้า มันต้องโดนเขวี้ยงแบบนี้ เฮ้ย แต่ละเดย์แต่ละวันนะคะ ต้องไล่มันทุกวันเลย นี่อีฉันก็ไม่ยอมค่ะ ทุกคนวิ่งไล่ เนี่ย ลองดูสิ ฉันกับเธอใครจะ ตายไปข้างหนึ่ง เอาลูกเอา วันๆก็ไล่แต่ไอ้พวกนี้
ฉันไม่
นี่ถ้าไม่ตายก็ไม้เรียว จัดไปไม้เรียว ทุบเลย ทุบทุบล็อกบ้านล็อกบ้าน นี่แน่ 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 นะคะ เดี๋ยวก็แอบหลอกว่ากลับบ้าน นี่ต้องโดนทุบให้เดินกลับบ้านเลย เหนื่อยแล้วทุกคน ทั้งคนและแพะ เดินกลับไปอย่างหมดเรี่ยวหมดแรง เฮ้อ แต่ละเดย์
ภาพคนเลี้ยงแพะ สภาพเหงื่อแตกซิก ร้อนมาก
ร้อนไหม ร้อนไหมคะ ร้อนไหม ร้อนไหมคะ?